สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Seal M นั่นเองนะครับผมในที่สุดนะครับตอนนี้ Seal M นะครับก็เปิดบริการให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เล่นกันแล้วนะครับสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนรอคอยมากๆครับอ่านี่ฮะดูบรรยากาศในเมืองบรรยากาศในเกมครับที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าคิดถึงสมัยก่อนเลยทีเดียวนะครับสมัยที่เล่นซีลบน พี ซี นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นชุดที่เขาแจกนะอ่าเขาแจกในการลงทะเบียนนะครับใครที่ลงทะเบียนไว้หรืออะไรเนี่ยครับเข้าเกมมาเนี่ยก็สามารถรับได้ทางจดหมายเลยเป็นชุดของเจ้ากระต่ายขาโหดนั่นเองนะเรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือนไอคอนของเกม Seal M เลยก็ได้นะครับเจ้ากระต่ายตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยใครที่ดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยสนใจอยากจะเล่น Seal M นะครับผมแนะนำก่อนเลยครับว่าอยากให้เพื่อนเนี่ยใช้โปรแกรมจำลองของ Ldplayer ครับเพราะว่าเจ้าตัว Ldplayer เนี่ยสามารถปรับภาพคุณภาพแบบสูงสุดได้นะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดหลายจอได้ครับเผื่อบางคนเนี่ยเล่นหลายตัวละครเล่นหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือเล่นหลายเกมนะครับก็สามารถใช้ Ldplayer นะครับผมในการช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมมือถือได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นบนคอมนั่นเองครับนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับเนื่องจากว่าเกม Seal M เปิดตัวนะครับ Ldplayer เขาก็เลยจัดโปรดีๆมาให้นะผมจะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับเข้ามาที่หน้า Facebook ของ Ldplayer ประเทศไทยนะครับก็จะเจอนี่ครับผม Seal M X กับ Ldplayer นะครับเพื่อฉลองเกม Seal M จำนวนนักผจญภัยที่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็ทะลุ เจ็ดแสน ท่านแล้วนะครับผมอ่ะก็จะมีการแจกนะครับ Gift Code นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับก็คือเราเนี่ยก็จะต้องกดติดตาม Facebook ของ Ldplayer อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็สองนะครับแค่แชร์โพสต์นี้ไปที่ Facebook ของคุณนะครับแล้วก็กดไลค์โพสต์นี้ไว้นี่กดปั๊บแค่นี้นะครับแล้วกดแชร์ด้วยนะอ่าคุณก็จะได้รุ้นรับตรงนี้ครับผมเป็นของมูลค่าประมาณ สามสิบ ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับได้เป็น sapphire เนี่ย หนึ่งพัน ชิ้นนะครับแล้วก็ Winter Special คูปอง สิบ อันนะครับแล้วก็ซีเกลอีก หนึ่งแสน นะอันนี้เป็นค่าเงินนะครับจำนวน ห้าสิบ ท่านนะฮะตอนนี้แชร์กันไป แปดสิบเจ็ด ละเอ้ยคุณอาจจะได้นะเพราะว่ายังยังเหลืออีกเยอะเออยังเหลืออีกเยอะนะครับเรียกอย่างนี้นะครับแล้วก็ประกาศผลวันที่ สิบสอง เลยนะครับก็คือพรุ่งนี้เลยนะครับก็จะประกาศเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบมาทำตรงนี้ก่อนนะใครที่กะจะเล่นซีลจริงๆจังๆเนี่ยได้ของตรงนี้มามันก็ช่วยช่วยเราได้นะครับผมต้อง สามสิบ ดอลลาร์เนี่ยนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ Ldplayer จริงๆนะครับผมก็สามารถมารับของขวัญสุดพิเศษได้จากตัว แอล ดี Store ตรงนี้เลยครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้มาที่คำว่าแพ็กเกจของขวัญตรงนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีแพ็กเกจของขวัญของหลากหลายเกมมากมายหรือว่าของ Seal M ก็มีครับนี่ก็จะเป็นแบบพวกเลือด เอ็ม พี นะครับหรือว่า ซีเกลค่าเงินนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะกดรับได้เลยนะครับหลังจากกดรับแล้วเนี่ยก็จะมีอีเมลที่เราใช้ล็อกอินตัวเกมเนี่ยให้เลือกด้วยนะครับเพื่อนๆก็เลือกให้ถูกอีเมลตาม ไอ ดี ของเพื่อนๆเลยนะครับผมอ่าแล้วมีจำนวนเหลือด้วยนะตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งพันหก หกร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะครับของขวัญ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบโหลด Ldplayer นะครับแล้วก็มารับของขวัญของเกม Seal M กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้ามาดูในเกมกันดีกว่านะครับผมอ่ะ มาต่อกันเลยนะฮะอ่ะอันดับแรกก็คือ interface ภายในเกมนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันสำหรับผมเนี่ยมองแว็บแรกเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะสบายตานะครับสำหรับเกม Seal M เพราะว่าปุ่มมันเนี่ยไม่ได้เยอะมากครับอ่าปุ่มของเกมจะไม่ได้เยอะมาก มันจะเห็นหน้าจอตรงกลางเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นอ่าพวกค่า status ของเราเป็นเลือดเราเป็น ซี พี ของเราเป็น เอส พี ของเรานะครับ เมื่อเราจิ้มมาเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลตัวละครเราบอกหมดเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยผมเลือกมาเป็นอาชีพ Priest นะครับ เกมนี้เนี่ยก็จะมีอาชีพให้เลือกหลากหลายประมาณ ห้า สายอาชีพเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับฉายานะครับผมที่เราสามารถใส่ไว้ได้นะครับแล้วก็สามารถอัพค่า stat ได้ด้วยครับ เกมนี้ถ้าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับเขาจะมีช่วยเห็นไหมฮะเป็นเหมือนกับค่า stat ที่เขา recommend ไว้อย่างผมเล่น Priest เนี่ยเขาก็จะแนะนำเป็นพวก Int พวก Con อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดูง่ายๆ สบายๆนะครับอ่ะต่อมานะครับซ้ายล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Quest นะ Quest เนี่ยมันก็จะเป็นการ auto นะครับเราสามารถ auto นำทางไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะไปคุยกับ quest อย่างนี้นะถ้าเกิดใครอยากอ่านเนื้อเรื่องก็สามารถอ่านได้ครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นแบบคนไทยหัวใจ skip ก็ skip ได้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยมันก็เสร็จสิ้นละนี่ฮะเป็นฉากใน quest บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับนี่เดินมาฮะโอ้โห ไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะครับเพราะว่าใส่ชุดกระต่ายอยู่นะฮะเฮ้ยแต่อลังการอยู่นะฮะโอ้โหดาบใหญ่ ตัวเรามาแล้วครับผม โอ้มีคุณลุงด้วยนะฮะตรงนี้ อืมเคารพ เฮ้ยสับหัวเราจะขาดแล้วเนี่ยโอ้โหดีนะเราใส่หมวกกระต่ายไว้นะฮะ โอเคนี่ฮะ มองไม่ออกเลยครับเรียบร้อยฮะนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่เห็นไหม quest มันก็จะเป็นการ auto ง่ายๆแบบนี้ครับผมไม่ยากมากนะเนี่ยมันก็จะให้เราไปทำ quest ต่อต่อต่อไปนั่นเองนะอ่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของปาร์ตี้นะตรงนี้ก็สามารถสร้างปาร์ตี้ได้หรือว่าดู party list ได้ครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมีปาร์ตี้ไหนบ้างที่เราสามารถที่จะเข้าไปจอยได้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป้าหมายนะครับอ่าก็คือ target ต่างๆครับว่าใครอยู่ตรงไหนอยู่ห่างไกลกับเราเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนซ้ายล่างนะครับตรงนี้เนี่ยผมอาจจะบังอยู่นิดนึงนะตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของการขี่สัตว์ อ่าขี่สัตว์ขี่นะครับเห็นไหมฮะนี่ปุ่มนี้ปุ๊บนี่แล้วก็จะมีการปรับมุมมองด้วยครับผมมีสามแบบนะฮะนี่ฮะ เล่นได้ตามที่ถนัดเลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มพักจอตรงนี้ที่สามารถทำให้ตัวละครเราเนี่ยหลับได้นะฮะเออตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาจจะเป็นการแบบนอนพักผ่อนไม่ใช่ปุ่มพักจอผมพูดผิดนะครับเป็นการนอนพักผ่อนแต่ว่าจะมี cooldown นานนิดนึงนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะมีเรื่องของหลอด อี เอ็กซ์ พี อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของแชทอ่าเราสามารถที่จะคุยแชทกับเพื่อนๆได้นะครับจะเป็นแชท all แชทโลกแชท area นะครับเป็นแชทพื้นที่แชทกิลแชทปาร์ตี้กระซิบหรือว่าเป็นแชทระบบที่มีการบอกว่าเฮ้ยเราได้อะไรยังไงบ้างในช่วงที่เราเล่นเกมนี้อยู่นะครับผมอ่ะ นอกจากนี้ด้านขวาล่างก็จะเป็นเรื่องของ skill การโจมตีพวกการใช้ยาต่างๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ minimap นะครับที่เราสามารถดูได้ว่าอะไรยังไงอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมอ่ะ ออกมานิดนึงนะครับผมนะด้านบนนะครับผมก็เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเมนูตรงนี้ที่จะเปิดมาเรื่อยๆตามระบบที่เราเล่นกันไปนะครับอย่างตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดเนาะถ้าเลเวลสิบสองผมก็จะปลดสองอย่างนี้สิบสามปลดสิบสี่ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลสี่สิบแปด นะครับก็เล่นกันยาวๆมีระบบอะไรให้เราเล่นอีกมากมายนะครับแล้วก็จะมีพวก mission ต่างๆด้วยนะครับว่าเป็นเหมือนการเตือนครับผมว่าวันนี้เนี่ย เรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างนะครับหรือสัปดาห์นี้เรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างนะครับในส่วนของกระเป๋าก็มีครับก็เรียกได้ว่าดูง่ายครับผมดูง่ายว่าเราใส่ของอะไรอยู่บ้างนะครับมีของอะไรที่เรายังมีอยู่บ้างนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นของที่แจกจากการลงทะเบียนนะแต่ผมยังใส่ไม่ได้เพราะต้องเลเวลยี่สิบก่อนอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของจดหมายในส่วนของจดหมายเนี่ยก็จะมีเรื่องของข่าวสารหรือว่าเวลาที่เราเติมเงินเข้ามาเนี่ยครับก็จะมีการอ่านี่ด้วยนะครับผมมีการแบบว่าแจ้งเตือนมาทางนี้หรือส่งของมาทางนี้นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็นี่ฮะ นี่คือการสุ่มกาชาครับทุกคนนะกาชาเกมนี้เนี่ยก็จะมีเป็นกาชาเพชรกาชาคูปองนะครับผมแล้วก็อันเลเวลยี่สิบเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันเพราะว่าผมแอบเติมมานิดนึงนะครับผมเออยังไงเล่นเกมนี้มันก็ต้องอุดหนุนกันนิดนึงนะฮะไปเดี๋ยวลองสุ่มให้ดูครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะเอ้ยเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนโอกาสสุ่มเนี่ยฮะมันจะมีบอกอยู่ครับว่า rate แต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงครับผมเนี่ยถ้าเกิดเป็น Legendary เนี่ยโอกาสออกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยฮะพวก Legendary อะไรต่างๆเนี่ยโอกาสออกยากมากครับอ่าถ้าเกลือๆหน่อยก็อาจจะได้ตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นเมล็ดพืชอะไรพวกนี้นะครับสัตว์เลี้ยงเกมนี้ก็เยอะมากนะครับแต่ว่าเราลองดูกันไหม อ่าเราลองสุ่มสัตว์เลี้ยงดูครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบครับไปเลยละกันนะฮะ ไปแล้วอุ้ยมันลอยขึ้นไปแล้วแล้วล่วงลงมาครับ ออกมาปุ๊บเฮ้ยสีขาวแบบนี้เฮ้ยมันสีขาวปะวะเฮ้ยเหมือนสีทองอยู่นะ เหมือนจะสีทองอยู่นะครับทุกคน เฮ้ยประตูสีฟ้าครับผม เราลองจิ้มเข้าไปครับ เอาละเอาละเราต้องเลื่อนครับเปิดแง้มเข้าไปออกมาเป็น ไข่โอ้โห Legged Bird Egg นะฮะโอกาสออกเท่าไหร่วะตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> อย่างน้อยก็ดีกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่านี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ออกยากกว่านะครับแต่อันนี้มันน่าจะฟักไข่ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้ได้หรอมั้งถ้าเกิดว่ามันโตก็จะเป็นด็อกเตอร์โอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะต้องลองเลี้ยงกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการสุ่ม costume ด้วยนะมีชุดน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลยนะฮะโอ้โห costume เยอะมากดูดิ ลองสักทีหนึ่งไหมอ่ะลองสักทีหนึ่งแล้วกันอย่างละทีให้เพื่อนๆดูกันไปว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ สีตรงนี้มันต้องเป็นสีอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับสีทองเหลืองๆอีกแล้วครับอันนี้ประตูสีเขียวนะรอบนี้ จางมานะครับแล้วก็เลือกประตูนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเป็นเปิดแบบสิบครั้งมันน่าจะมีให้เลือกสิบประตูครับไป ขอชุดแจมแจม โบ๊ะ โอ้ได้หัวหมีฮะ โอ้ได้หัวหมีนะครับทุกคนก็น่ารักน่ารักนะหัวหมีนี่โอกาสออกอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยขอลองเลื่อนดูแล้วกันนะครับผมหัวหมีนี่ฮะโอกาสออกสาม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับถือว่าได้อยู่นะเออหรือว่ามันคือเกลือสุดวะเพราะว่าชุด costume มันเยอะมากทุกคนเออว่ะเหมือนจะเกลือสุดนะเพราะว่ามัน สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมดเลยอะ costume เกมนี้ก็โคตรเยอะเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่ costume ให้ดูแล้วกันเมื่อกี้เราได้มาหัวหมีโอ้โหน่ารักเลยนะฮะติดตั้งรูปลักษณ์เลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม อ่าเป็นหัวหมีแล้วครับไม่เหมือนชาวบ้านแล้วคนอื่นเป็นหัวกระต่ายผมเป็นหัวหมีฮะประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือเมนูของการสุ่มกาชานะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกแพ็กเกจต่างๆขายด้วยครับสำหรับคนที่เล่นเป็นสายเติมเงินนะครับก็สามารถที่จะมาเติมเงินแล้วก็มาซื้อของในนี้ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะในฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยมันจะมีอีกเยอะมากเลยนะครับเรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องสัตว์ขี่เรื่อง skill การ combo การ add เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในเกมได้นะครับในส่วนนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปสู้ให้ดูแล้วกันเพราะว่ายังวิ่งให้ดูแค่ในเมืองอยู่เลยเดี๋ยวเราลองไปตูไปตีตัว Rascal Rabbit แล้วกันนะครับผมเกมนี้จะมีพวก Fast Travel ด้วยนะครับก็คือจะเป็นระบบที่แบบว่าสามารถวาร์ปไปให้เราได้เลยในสถานที่ต่างๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันจะต้องใช้ใบ Fast Travel ด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคเดินชมบรรยากาศไปก่อน นี่ฮะข้างหน้าจะมีวาร์ปอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมไปแล้วครับพี่หมีเรามาแล้ว วาร์ปเข้าไป โหลดจอสักครู่หนึ่งนะฮะภาพโหลดจอที่คุ้นเคยนะครับแล้วก็โลโก้ seal M ที่คุ้นเคยนะครับมาโหลดเสร็จแล้วครับมาละขอลอง fast travel เลยครับ วาร์ปนิดนึงฮะ เห็นไหมมีคนตีอยู่นี่มาเจอแล้วครับเจอกระต่ายเลย เราไหวหรือเปล่านี่ครับ ตีไปก่อนครับทุบไปดิทุบไปดินี่ไง มีคนเดินตามผมอยู่ อันนี้น่าจะเป็นอาชีพ warrior หรือไม่ก็ swordsman นะที่ถือดาบนี้ของผมเป็น priest นะครับผม โอ้มันแจมกันว่ะตรงนี้ damage ใครแรงกว่าเออแต่ว่าได้ quest อยู่ทุกคนต้องตีให้ตอบห้าตัวนะ เราต้องได้ก่อนเพื่อน เราต้องได้ก่อนอุ้ยมันได้ตลอดเลยว่ะผมไม่ได้เลยตรงเนี้ย จะสู้ได้หรือเปล่าพีทเราโอเคเหมือนมันจะนับ last shot นะทุกคนเออ ตีไปก่อนครับปึ๊บโอ้โหมันปาดทีเดียวตายเลยมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยอาชีพนี้เฮ้ยมันเปลี่ยนไปถืออะไรวะเนี่ยไปถือต้นหอมแล้วฮะ skill เขาเอาเรื่องจังอะ หรือเราจะต้องไปจุดอื่นนะทุกคน ฟาดเข้าไปโอ้สู้ไม่ไหวครับเหมือนเขาจะโหดกว่าเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะจะได้ไม่แจมกับเขานะครับผมนี่ฮะ Rascal Rabbit มีตัวใหญ่ด้วยนะ เรียบร้อยอุ้ยตัวใหญ่ไหวปะวะตัวใหญ่เลเวลสิบสามครับ ลองดูละกันโอ้โห <laughs> เลือดมันไม่ลดเลยฮะเลือดมันลดช้ามาก ตัวใหญ่มันติดขี้ ไหวไหมเลือดต้องพันเก้านะครับผมเลือดแค่พันแปดนะฮะแต่ได้อยู่ครับ skill เราโหดอยู่ โบ๊ะบะไปโบ๊ะบะไปคือตีไม่โดนโบ๊ะบะไป กินยาหน่อยแล้วตีไม่ได้นะ quest มันให้ตีตัวเล็กครับตัวเล็กเลือดแค่หกร้อยเลเวลสิบเองนะน่าจะง่ายกว่าโบ๊ะ ตีไปโบ๊ะเข้าไป โบ๊ะเข้าไปเรียบร้อย quest เสร็จแล้วนะฮะนี่ก็จะเป็นฉากการต่อสู้หรือว่าการเก็บเลเวลของเรานั่นเองนะก็คือมาเก็บเลเวลตาม feel ได้นะครับผมก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะอนาคตก็จะมี content อีกมากมายที่เปิดขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นกิลหรือว่าเป็นการแบบสู้กันไปล่าบอสไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปลงดันเนี่ยก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมลองเล่นซีลกันด้วยนะครับหรือใครที่กำลังมองหาตัว Emulator นะครับก็ฝาก Ldplayer ไว้ด้วยละกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับและใครจะเล่นจริงจังเนี่ยอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมด้วยครับเพราะว่าคุณจะได้ของราคา สามสิบ ดอลลาร์เลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวยังไงไว้ผมจะมาไลฟ์เกมนี้ละกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ seal M ครับไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ